เริ่มต้นการรีวิวกับช่อง Driving Drift ช่องที่ให้คุณได้สัมผัสกับโลกแห่งยานยนต์แบบเต็มรูปแบบ เจาะลึกทุกมิติของรถยนต์รุ่นใหม่และรวดเร็วที่สุด มาร่วมเดินทางกับเราในคลิปนี้เพื่อสำรวจรายละเอียดทั้งหมดเกี่ยวกับ Toyota Hilux Revo ปี สองพันยี่สิบหก ที่ถูกพัฒนาให้ทันสมัยแข็งแรง และเต็มไปด้วยเทคโนโลยีใหม่ที่ตอบโจทย์การใช้งานทั้งในเมืองและนอกเมือง Toyota Hilux Revo รุ่นปี สองพันยี่สิบหก ได้รับการออกแบบใหม่ทั้งหมดโดยมีเป้าหมายเพื่อยกระดับมาตรฐานของรถกระบะในทุกแง่มุม ตั้งแต่รูปลักษณ์ภายนอกที่ดูดุดัน สปอร์ตและทันสมัยมากยิ่งขึ้นไปจนถึงภายในห้องโดยสารที่เน้นความสะดวกสบาย ความปลอดภัยและความล้ำสมัยของเทคโนโลยีเริ่มจากดีไซน์ด้านหน้าของตัวรถ กระจังหน้าขนาดใหญ่ที่ได้รับแรงบันดาลใจจากรถ เอส ยู วี ผสานกับไฟหน้าเลดทรงเรียวบางและคมชัดพร้อมด้วยไฟ ดี อาร์ แอล ที่ให้ความโดดเด่นทั้งกลางวันและกลางคืน ตัวกันชนหน้าออกแบบให้มีความแข็งแรงและลุยได้มากขึ้นสำหรับผู้ที่ชื่นชอบการขับขี่แนวออฟโรด ด้านข้างของรถถูกออกแบบให้มีเส้นสายที่เฉียบคมและลื่นไหล ดูมีความแข็งแกร่งแต่ทันสมัยในเวลาเดียวกัน ล้ออัลลอยขนาด สิบแปด นิ้วพร้อมยางออลเทอเรนที่ให้ความมั่นใจในทุกสภาพถนนด้านท้ายของ Hilux Revo ปี สองพันยี่สิบหก ถูกพัฒนาด้วยไฟท้ายเลดแบบใหม่พร้อมฝากระบะท้ายที่ออกแบบให้สามารถเปิดปิดได้อย่างนุ่มนวล และยังมีระบบเปิดฝาท้ายอัตโนมัติในรุ่นสูงสุด เพิ่มความสะดวกสบายในการใช้งาน ภายในห้องโดยสารของ Revo สองพันยี่สิบหก เป็นการพลิกโฉมครั้งใหญ่เบาะนั่งหุ้มหนังพรีเมียมพร้อมระบบปรับไฟฟ้า รองรับสรีระผู้ขับขี่และผู้โดยสารอย่างดี คอนโซลกลางได้รับการจัดวางใหม่ให้ใช้งานง่ายขึ้น หน้าจอสัมผัสขนาด สิบจุดห้า นิ้วรองรับระบบ Apple CarPlay และ Android Auto พร้อมระบบเสียงระดับพรีเมียมจาก เจ บี แอล เพิ่มอรรถรสในการเดินทางทุกเส้นทาง หน้าจอแสดงผลผู้ขับขี่แบบดิจิทัลเต็มรูปแบบ พร้อมระบบนำทาง จี พี เอส ในตัว ในด้านขุมพลัง Toyota Hilux Revo ปี สองพันยี่สิบหก มาพร้อมกับเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบขนาด สองจุดแปด ลิตรที่ได้รับการปรับจูนใหม่เพื่อให้มีแรงม้ามากกว่าเดิมถึง สองร้อยยี่สิบ แรงม้าและแรงบิดกว่า ห้าร้อย นิวตันเมตร จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ แปด สปีดที่ให้การเปลี่ยนเกียร์ที่นุ่มนวลและแม่นยำ ระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อที่มาพร้อมโหมดการขับขี่หลากหลายแบบ เช่น Eco Normal และ Sport รวมถึงระบบบล็อกเฟืองท้ายและระบบควบคุมการลื่นไถลที่ช่วยให้การขับขี่ในเส้นทางวิบากเป็นไปอย่างมั่นใจ ระบบความปลอดภัยใน Hilux Revo ปี สองพันยี่สิบหก ถือว่าเป็นอีกหนึ่งจุดเด่นโดยติดตั้งระบบ Toyota Safety Sense เวอร์ชันล่าสุด ซึ่งประกอบด้วยระบบเตือนการชนด้านหน้าและเบรกอัตโนมัติ ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบเตือนการออกนอกเลนพร้อมพวงมาลัยช่วยควบคุม ระบบตรวจจับจุดอับสายตาระบบเตือนรถเคลื่อนผ่านด้านหลัง และกล้องมองรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศาที่ช่วยให้การจอดและขับในพื้นที่แคบเป็นเรื่องง่ายขึ้น นอกจากนี้ยังมีระบบควบคุมการทรงตัว ระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชัน และระบบควบคุมความเร็วขณะลงทางลาดชัน โตโยต้ายังใส่ใจในเรื่องของเทคโนโลยีเชื่อมต่อ โดยมีระบบ telematics ที่สามารถติดตามข้อมูลรถผ่านแอปพลิเคชันบนสมาร์ทโฟน ไม่ว่าจะเป็นตำแหน่งของรถการแจ้งเตือนสถานะต่างๆ รวมถึงการวางแผนเข้าศูนย์บริการ ระบบสั่งการระยะไกลเช่นการสตาร์ทรถเปิดแอร์หรือเปิดไฟหน้าผ่านสมาร์ทโฟนก็สามารถทำได้เช่นกัน อีกหนึ่งจุดเด่นของ Hilux Revo ใหม่ คือระบบกันสะเทือนที่ได้รับการพัฒนาให้มีความนุ่มนวลและเกาะถนนมากยิ่งขึ้น ระบบช่วงล่างแบบสี่ลิงก์ที่ได้รับการปรับจูนใหม่ให้เหมาะสมทั้งการใช้งานบรรทุกและการใช้งานในชีวิตประจำวัน โดยไม่ทิ้งความรู้สึกในการควบคุมแบบรถกระบะตัวจริง เหมาะสำหรับคนที่ใช้งานรถกระบะทั้งด้านธุรกิจและการท่องเที่ยว สำหรับผู้ที่มองหารถกระบะที่ตอบโจทย์ทุกความต้องการ Toyota Hilux Revo ปี สองพันยี่สิบหก คือคำตอบที่ลงตัวทั้งในด้านดีไซน์ขุมพลังความปลอดภัยและเทคโนโลยีครบจบในคันเดียวไม่ว่าจะเป็นการใช้งานในเมืองหรือในชนบท รุ่นนี้มีให้เลือกหลากหลายระดับตั้งแต่รุ่นพื้นฐานที่เน้นความคุ้มค่า ไปจนถึงรุ่นท็อปที่มาพร้อมอุปกรณ์ครบครันที่สุด โตโยต้ายังคงรักษาความเป็นผู้นำในตลาดรถกระบะด้วยคุณภาพ ความน่าเชื่อถือและบริการหลังการขายที่ยอดเยี่ยม ทำให้เรโวรุ่นใหม่นี้ยังคงเป็นรถกระบะอันดับต้นๆที่คนไทยไว้ใจโดยเฉพาะผู้ที่ต้องการรถที่สามารถลุยได้ทุกสถานการณ์ และยังประหยัดน้ำมันในทุกเส้นทาง หากคุณกำลังมองหารถกระบะรุ่นใหม่ที่มีความครบเครื่องและพร้อมสำหรับทุกสถานการณ์ สองพันยี่สิบหก Toyota Hilux Revo คือหนึ่งในตัวเลือกที่ไม่ควรมองข้าม ด้วยเทคโนโลยีล่าสุดดีไซน์ที่แข็งแรงและหรูหราพร้อมระบบความปลอดภัยแบบจัดเต็ม เราหวังว่าคลิปนี้จะช่วยให้คุณตัดสินใจได้ง่ายขึ้น หากคุณชอบเนื้อหาแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง Driving Drift ของเราไว้ด้วย เพื่อไม่ให้พลาดรีวิวรถรุ่นใหม่และการอัปเดตจากวงการยานยนต์ก่อนใคร ขอบคุณที่รับชมครับ